สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆนั่นแหละมื้อนี้ก็เช้าวันพุธ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วก็สิไปส่องเบิ่งน้องไนก่อนจ้ะเมื่อคืนไข้ขึ้นจ้ะไข้เบิดคืนเลยจ้ะเดี๋ยวสิไปส่องเบิ่งน้องไนก่อนเดี๋ยวแม่จะ เอ่อเบิ่งลูกแล้วเราสิไปหาหน่อไม้จ้ะเพราะก็หยุดบ่ได้คือกันมื้อนี้ฝนก็ตกอยู่ได้อพี่น้องฝนตกปล่อยๆคือเก่าจ้ะบ่ได้แห้งดอกจ้ะตกบ่ได้น้ำได้เนื้อดอก ตกแค่ปล่อยๆเดี๋ยวสิไปหาหน่อไม้จ้ะเพราะว่า เขาก็สร้างเนาะเขาก็เร่งข่อยก็ต้องเร่ง เมื่อยก็หยุดบ่ได้ช่วงนี้ก็ต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเอาเนาะจ้ะเพราะว่า ถ้าเบิดหน้าหน่อไม้ไปแล้วก็บ่ค่อยมีงานจ้ะพี่น้องก็ค่อยไป ไปส่องเบิ่งหน่อไม้กับเบิ่งเฮ็ดพร้อมเพื่อเฮ็ดอันเฮ็ดไผ่เฮ็ดไร่นะแม่จ้ะมันออกเฮ็ดตอไผ่อะเพราะว่าฝนตกไปปล่อยนี่สองสามมื้อปกติมันจะออกเดี๋ยวเด้อเบิ่งน้องไนนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง น้องไนเป็นไงมั่ง โอ้โห ลมพิษก็ขึ้นเต็มโตเลยพี่น้องมึงเนี่ย มึง ทั้งลมพิษก็ขึ้นเนี่ยก็ขึ้น ไปหาหมอปะ ไปหาหมอดีกว่ามั่งแม่ว่า นู่นน่ะ ขึ้นเยอะเลยนะนาย โอ้ยตายแล้ว ไปหาหมอดีกว่า นะ อืม โอ้ยมื้อนี้ก็คือจะได้เปลี่ยนแผนนะพี่น้องเอ้ยพาน้องนายไปหาหมอก่อนนะจ๊ะ ขึ้นเต็มโตเลย เป็นแบบนี้ประจำเลยจ้ะ แย่เลย เดี๋ยว ไหนเบิ่งดูตุกทั้งโตดูดิ ซื้อยาเขียวมาทา โอ้โหนาย มึงเนี่ยพี่น้อง ทำไมเยอะขนาดนี้ล่ะลูก
ไม่รู้
ตาย อย่าเกานะ
ไม่ได้เกา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปหาหมอละ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิลาพี่ลาน้องพาเด็กน้องไนไปทางบ้านก่อนจะเป็นจั่งใดเบิ่งแน่ เบิ่ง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  ผื่นขึ้นเต็มโตเพิ่นเลย หันหลังสิลูก
ไม่รู้
โอ้ยฝากเป็นกำลังใจสองคนแม่ลูกเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแน่ ข่อยกัน อยู่กับลูกสองคน ยังมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกโอ้ยมึงลูกคนน่ะ อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวลาพี่ลาน้องเด้อจ้าเดี๋ยวสิพาน้องไนไปโรงพยาบาลกันเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิบอกเพื่อนก่อนว่าบ่ได้ไปแล้วหาน้องไม้นั่น ตายเลยลูกข่อยเป็นขนาดนี้เลย เออเออ ไปน้องไนไปฝากคลิปฝากช่องหน่อยเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้แม่สองคนแม่ลูกฝากเป็นกำลังใจให้น้องไนหน่อยเด้อจ้า พาลูกไปโรงพยาบาลก่อนจ้าพี่น้อง นี่เด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ